สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขแอดมุก งวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขเด่น เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า เลขชุดสามตัว เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด สี่ เก้า แปด ห้า เก้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เลขชุดสองตัว เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม เลขเด่น เจ็ด เก้า เข้าสองตัวล่าง เลขธูปจากเรียงเบอร์งวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขเด่น แปด สอง ห้า อาจารย์เสือน้อย งวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขเด่นบน สาม ชุดสามตัว แปด สี่ สาม สี่ สาม สอง ชุดสองตัว สาม สอง สาม สี่ สาม แปด ล่างให้เด่น สาม เลขสี่ตัวมาสองตัว สาม ศูนย์ สอง หก ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ